ถ้าเรียกคนอื่นไม่รับประกันแต่ถ้าเรียกอาตมาไม่เป็นอะไรเพราะอาตมาไม่ถืออันนี้น่ารักแซลมอนโอ้ยอยากเป็นแซลมอนดูน่ารักดูแบบเหลืองๆแบบส้มๆหน่อยเป็นแครอทอะไรอย่างเงี้ย ถามก่อนว่าต่อให้คุณดีขนาดไหนอ่ะครูบางคนระเบียบจัดเด็กมันไม่ตั้งฉายาให้เหรอ พ้นจากการถูกตั้งฉายาไหมการที่เขาเรียกอาตมาแครอทหรือเรียกอาตมาว่าพสถามว่าคำว่าการแซวการล้อมันเท่ากับการไม่เคารพไหม เท่ากับการไม่นับถือไหมอาตมาว่าไม่ใช่หรอกคนเขาแยกแยะได้ ทุกวันนี้ไม่มีใครเรียกอาตมาว่าพระสงฆ์นะไม่มีใครเรียกพระมหาไพรวัลย์แล้วมีแต่พสไพรวัลย์เอ้าพออยากเป็นพสก็เป็นแต่ขอให้คนวัยรุ่นชอบเราพอเราพูดถึงเราแล้วเขามีเสียงหัวเราะเขามีความสุขเขาได้ธรรมะอะไรอย่างเงี้ยอาตมาว่ามันคุ้มค่า
อยากให้ พระมหาไพรวัลย์ช่วยสอนศัพท์หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้มีคำว่าอะไรบ้างที่ในไลฟ์ต้องพูดเลย
โอ้เยอะมากสภาพ <laughs> ขอโทษพูดเองขำเอง
ปลอมมากคนดูออก สภาพ
คือถ้าเวลาพูดสภาพเนี่ยคนบางคนบอกติดช่วยเอาคำว่าสภาพออกจากหัวหน่อย <laughs> บอกเอาออกไม่ได้แล้วนะหลวงพี่เนี่ยติดจากหลวงพี่หลวงพี่พูดอะไรเงี้ยสภาพมันก็จะลักษณะว่า ไม่ใช่มั้งแบบนี้เหรออะไรเหรออย่างเงี้ยเหรอเป็นคำสร้อยคำท้ายไปเวลาเราพูดอะไรแบบ เราไม่เห็นด้วยแบบสภาพ <laughs> เท่ากับอะไรเงี้ยที่พูดบ่อยเดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์นะรอเตรียมรอ 3 ทุ่มตรงไอ้พวกคอมเมนต์เลย 3 ทุ่มตรงเท่ากับ 3 ทุ่มตรงกระเทยหรือ 3 ทุ่มตรงสากลอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะแซวอะไรแบบนี้
ระฆังที่ดังต้องมีคนตีนะแต่ระฆังที่มีอย่าเอาไปขาย ระฆังที่มีอย่าเอาไปขาย นะฮะขายระฆังวัดแล้วหนึ่ง
ถามก่อนว่าจริงจังอะไรกับเรื่องสำรวมไม่สำรวมเดี๋ยวเสียงหัวเราะมันทำให้ศาสนาล่มสลายเหรอ มันจะมาว่ามันก็ไม่ใช่มั้งการหัวเราะเนี่ยบางทีมันเป็นนิสัยเราเป็นคนหัวเราะง่ายเราเป็นคนเส้นตื้นก็คนเส้นตื้นให้ทำไงถามก่อน เพราะคนมันเส้นตื้นน่ะผมก็ต้องหลุดหัวเราะบ้างอะไรบ้าง อาจารย์จตุรงค์พูดดีมากว่าถ้าไม่นับถือเขาในฐานะของความเป็นภิกษุ ก็นับถือเขาในฐานะของความเป็น มนุษย์คนหนึ่งเธอถ้าตราบใดอาตมาหัวเราะและไม่ได้ทำให้อาตมาปาราชิกอะ ซีเรียสอะไรกันนะมันเป็นปัญหาระดับประเทศไปแล้วแค่พระหัวเราะเนี่ยไม่มีงานทำกันเหรอฮะถามก่อน <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีงานทำว่างงานกันหรือว่าอะไร แต่ว่าดีใจว่าถ้าเขายังบอกว่าเราไม่เหมาะสมก็แสดงว่าเขาก็ยังชอบเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ายังติติงอย่าตำหนิเอาถ้าถือแบบพุทธเจ้าเอาคนตำหนิติติงก็คือคนชี้ขุมทรัพย์ก็ขอให้มันเป็นขุมทรัพย์จริงๆก็แล้วกันไม่ใช่มีอะไรซ่อนเร้นอย่างอื่นเราก็พร้อมปรับให้ มันมีหมดมันไม่มีหรอกที่ว่าไม่เล่นน่ะมันก็ต้องมีอารมณ์ขันคนไม่มีอารมณ์ขันนี่มันอะไรมันเกิดมาเครียดตายหรือว่าไง มันคนเรามันเกิดมามันต้องมีอารมณ์ขันอารมณ์ขันนี่มันสะท้อนความมีความสุขของคนถ้าเราบอกว่าทุกศาสนา มันมีเพื่อทำให้คนมีความสุขแล้วไม่คนจะมีอารมณ์ขันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความสุข ไม่ได้เลยเหรอขำกับเข่งมันไปด้วยกันไม่ได้เหรอหรือว่าไงหรือว่าคือพอเข่งแล้วก็ห้ามขำจะมาว่าก็ไม่ใช่มันมีคนพยายามบอกบิดเบือนพยายามบอกว่าอาตมาบิดเบือนคำสอนอะไรเงี้ยแล้วบอกอย่าเจอ ฝากก่อนอย่าเจอหัวเราะกับบิดเบือนไม่เหมือนกันเราหัวเราะแล้วยังคงสาระของศาสนาไว้ได้ไหมแต่สิ่งที่สอนไปพร้อมกับเสียงหัวเราะอารมณ์ขันคือถูกต้องตามหลักสอนคำสอนไม่ได้บิดเบือนสอนให้คนเห็นความทุกข์สอนให้คนหาทางดับทุกข์ซึ่งความทุกข์มันมีหลายประเภทนะไอ้ความทุกข์แบบ basic ก่อนขั้น basic คือทำไงเครียดก็ให้คนได้ผ่อนคลายได้มาฟังธรรมะแล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตนี่ก็คือการสอนที่มันถูกต้องสอนให้คนพึ่งตัวเองไม่ได้ไปพึ่งสิ่งอื่นนี่ก็ถูกต้องตามคำสอนอย่าทำอะไรเดิมๆแล้วหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง คำคมก๊อปมานะฮะช่วงคำคมก๊อปมา <laughs> อย่าหวังอย่าหวังอย่าหวังว่าทำอะไรเดิมๆแล้วมันจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างถ้าอย่างเดิมมันไม่ work ต้องเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการถ้าจะหวังผลที่มันดีกว่าต้องตั้งคำถามว่าทำไมวัยรุ่นถึงรู้สึกเบื่อทำไมรู้สึกเบื่อธรรมะมันไม่ใช่แค่ธรรมะแม้แต่การเรียนการสอนปกติของเด็กที่โรงเรียนทำไมมันเบื่อก็ครูมีวิธีการเดิมๆอ่ะมาถึงก็เข้มขรึมนักเรียนเปิดหนังสือไปยิ่งสอนออนไลน์มันยิ่งสบายเลยขนาดอยู่ต่อหน้ามันยังไม่ค่อยอยากเรียนนะสอนออนไลน์มันก็ไม่ยิ่งไม่เรียนใหญ่เลยบางทีต้องยอมวางภาพลักษณ์ลงบ้างคนมันไม่ค่อยวางภาพมันติดภาพลักษณ์เช่นเป็นพระเป็นที่เคารพนับถือต้องสำรวมวางความสำรวมลงก่อนสักหน่อยได้ปะล่ะเอาดึงคนเอาอะไรมาก่อน ให้เด็กมันหันมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันธรรมะมันมีอยู่แล้วทุกที่คนกินอะไรแบบเดิมตลอดเวลามันเอื้อมเหมือนกันธรรมะจ๋าๆมันไม่ฟังหรอก